เมื่อ1ชั่วโมงกว่าที่ผ่านมามีรายงานเข้ามานะคะว่าผู้กำกับการ2ตำรวจทางหลวงซึ่งเป็นหัวหน้าของพันตำรวจตรีศิวกรที่ถูกยิงเสียชีวิตได้ก่อเหตุยิงตัวเองเสียชีวิตในบ้านพักค่ะสันนิษฐานว่าสาเหตุนั้นน่าจะมาจากความเครียดนะคะที่เป็นบุคคลที่ชักชวนพันตำรวจตรีศิวกรนั้นไปร่วมงานเลี้ยงที่บ้านของกำนันนกและขณะนี้ก็เป็นนายตำรวจที่ถูกสอบสวนด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุในบ้านหลังหนึ่งภายในหมู่บ้านย่านรังสิตจังหวัดปทุมธานีหลังจากที่ได้รับรายงานว่าพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับการ2กองบังคับการตำรวจทางหลวงหนึ่งในตำรวจที่ร่วมงานเลี้ยงภายในที่ทำการของกำนันนกเมื่อวันที่ 6 กันยายนใช้ปืนยิงตัวเองเสียชีวิตภายในบ้านพักค่ะเบื้องต้นมีรายงานว่าพบอาวุธปืนตกอยู่ใกล้กับร่างภายในห้องแต่ไม่ทราบว่าขณะก่อเหตุนั้นมีใครอยู่ด้วยหรือไม่ยังไม่ยืนยันว่าสาเหตุมาจากเรื่องใดแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมาจากความเครียดค่ะหลังจากที่ถูกพาดพิงว่าเป็นหัวหน้าพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวและก็เป็นบุคคลที่โทรศัพท์ให้พันตำรวจตรีศิวกรให้ไปที่บ้านของกำนันนกก่อนที่จะถูกนายธนัญชัยหมั่นมากลูกน้องกำนันนกยิงเสียชีวิต ขณะนี้ตำรวจระดับสูงหลายนายรวมทั้งเพื่อนผู้เสียชีวิตระดับผู้กำกับทยอยเดินทางมาที่เกิดเหตุค่ะรวมทั้งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ร่วมสอบสวนตำรวจที่ไปบ้านกำนันนก ขณะที่บ้านเกิดเหตุตอนนี้ตำรวจได้กั้นพื้นที่ไม่ให้สื่อเข้าไปในพื้นที่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานเก็บหลักฐานค่ะ